สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนราคาทองวันนี้ 12 กุมภาพันธ์ 65 ปรับขึ้นพรวดรีบตัดสินใจวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 สมาคมค้าทองคำรายงานว่าราคาทองไทยวันนี้ครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9:07 น.ราคาทองปรับขึ้น 400 บาทส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 28,600 บาทขายออกบาทละ 28,700 บาทส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 28,091 บาท 48 สตางค์ขายออกบาทละ 29,200 บาทอย่างไรก็ตามราคาทองวันนี้ 12 กุมภาพันธ์ 65 ล่าสุดเปิดตลาดเช้าวันศุกร์ปรับขึ้น 400 บาทท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ